สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีธนูนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคมนะครับภาพรวมของท่านนะฮะถือว่าช่วงนี้เนี่ยดาวประจำตัวของท่านนะครับก็มีมุมที่ยังต้องจุกจิกนิดๆหน่อยๆครับไม่เป็นไรครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีดาวแห่งการนะฉายแสงนะครับออร่านะเปล่งปลั่งในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับ คุณจะทำอะไรก็ตามทีเป็นจุดที่คนนะฮะรอบตัวนะคนใกล้ชิดคนไกลตัวก็ตามทีนะจับจ้องนะต่อกริยาท่าทางคำพูดของคุณเนี่ยเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราทำอะไรที่ดีๆนะครับมีคนพร้อมที่จะสนับสนุนคุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณนั้นคิดอะไรแปลกๆนะผิดแผกจากข้อกฎหมายกรอบประเพณีวัฒนธรรมนะครับก็มีโอกาสที่จะโดนซ้ำเติมได้นี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ครับมาขยายความครับเรื่องของการงานนะครับในหลักของภาพรวมนะฮะเรื่องของการงานของท่านนะครับถามว่าโดดเด่นหรือเปล่ามันอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะฮะเรื่องของคนป้อนสิ่งต่างๆให้คุณตามดวงณขณะนี้คือคุณนั้นจะต้องเป็นคนแสวงหาโอกาสนะครับการที่คุณนั้นแสวงหาโอกาสนะฮะ มีสิทธิ์ที่จะได้ตามใจปรารถนาไหมด้วยกำลังของตัวเองด้วยกำลังสมองของตัวเองด้วยกำลังมือของตัวเองนะครับแปลว่าคุณจะได้สิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจไว้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสุดในช่วงปัจจุบันนี้นะครับตามนี้แล้วก็ตรงจุดนี้แหละครับมันทำให้คุณอะไรฉายแสงเป็นแบบนั้นนะครับ จังหวะตอนนี้หวังพึ่งใครได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าคำตอบคือว่ายังไม่ได้นะแต่เอาเหอะถ้าตัวคุณเองนั้นดีแล้วเป็น center แล้วนะฮะคนอื่นนั้นจะต้องอะไรอิจฉาต่อตัวคุณนะครับผมตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับตำแหน่งในช่วงนี้ครับโหราศาสตร์บอกว่ามีดาวดวงหนึ่งเรียกว่าพระอาทิตย์นะกลุ่มที่เกิดลัคนาราศีหรือราศีธนูนะครับพระอาทิตย์เนี่ยนะฮะโหราศาสตร์ไทยบอกว่ายศศักดิ์อัครฐานให้ทายพระอาทิตย์นะฮะพระอาทิตย์เนี่ยในตำราก็บอกว่าเป็นตัวแทนเรื่องเกี่ยวข้องกับนะความนะโดดเด่นเปล่งประกายนะครับอยากเจิดจรัสเรื่องของการใช้จ่ายด้วยเป็นแบบนั้นนะฮะช่วงนี้พระอาทิตย์เนี่ยนะมันเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนอยากได้อยากใคร่อยากมีอยากเป็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีเหตุนะที่คุณแบบอาจารย์ตั้งใจแล้วเนี่ยนะเก็บตังค์เพื่อจะซื้อของบางอย่างที่ตัวเองถูกอกถูกใจอ่ะดีไหมดีเต็มที่นะฮะอยากซื้อเครื่องประดับซื้อทองเพชรนิลจินดาประดับตัวดีไหมดีนะ ซื้อของที่เรามีความสุขนะ happy อย่างแน่นอนนะครับหรือถ้าคุณจะเอาตังไปท่องเที่ยวเดินทางนะฮะอย่าขี้เหนียวกับตัวเอง ทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะอาจารย์ว่าดีที่สุดในช่วงปัจจุบันนี้ครับผมตามนี้นะครับเรื่องของความรักนะครับ ในภาพรวมแล้วอาจจะมีเรื่องจุกจิกหน่อยเพราะว่าดาวตัวแทนเรื่องของความรักนะหรือตัวแทนคู่นะหรือการพูดคุยกับคนที่ยังไม่เป็นแฟนกันก็ตามทีตอนนี้มันโคจรยังอยู่ในภพอะไรวินาศนะวินาศนะวินาศนะฮะมันแปลว่าต้องดูดีๆนะคู่ครองมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่าโกหกอะไรเราหรือเปล่านะแอบคุยกับใครหรือเปล่านะครับหรือว่า คุยบางทีเขาไม่คุยนะเขาอมพนำอะไรบางอย่างไว้ก็ทำให้เราคิดหรือกดดันซึ่งกันและกันได้ในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมีคำพยากรณ์แบบนี้นะฮะดวงเนี่ยประมาณสัก 20% 80 ต้องฝ่าฟันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุการณ์ในสถิติเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องพยายามเข้าใจเขานะหาเรื่องราวว่ามันมีอะไรหรือเปล่าที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้เข้ากันซึ่งกันและกันได้นะต้องไปแก้ไขนะตามนี้ครับผมนะเอาละฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นั่นแหละอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนะครับนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ไหนครับผมนี่ครับ @ นะครับ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ